มาแล้วมาแล้วงานถนนคนเดินของดีบางบัวทองจัดที่ถนนข้างวัดเล่งใน22บางบัวทองจังหวัดนนทบุรี งานมียาวถึง 7 กันยา พามาดู feedback ผลตอบรับว่าวันแรกคือ 29 สิงหาบรรยากาศเป็นยังไง แม่ค้าทำอาหารข้าวหลามนอนอวบ วันแรกนะ ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามผู้คนละลานตา ทุกอย่างมากมายท็อปเบเกอรี่ เราเจอเอเลี่ยนไม่ใช่ อันนี้มาดามทะเลดอง เจอโมจิปั้นสด เจอหนวดปลาหมึกดุ๋มดุ๋มผู้คนขวักไขว่แวะทุกร้านมีเลงเป้าให้เรา ชิงช้าสวรรค์ก็มาเอเวนเจอร์ก็มี มีบ้านผีสิงให้เราวัยรุ่นไปทดสอบเสียงกรี๊ดนอกจากนั้นมีบ้านลมแล้วก็ของเล่นสำหรับเด็กน้อย ร้านอาหารที่แปลกตาไป และที่สำคัญผู้คนเยอะแล้วก็นักหนาตุ๊กตาตัวใหญ่รอให้เราไปไขว่คว้า 10 บาททุกอย่างยั่วยวนใจ ไม่ต้องไปไกลถึงนครปฐมรีบมารีบมานะคะ